พาลุยพารวย
และพาลุยพารวย EP 3 วันนี้เราก็ยังอยู่ที่กิ๊พมีฟาร์มจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันนะครับ
ทำไมลุงถึงไม่ใช้ปุ๋ยเคมีคะ
ประหยัดตังค์ในกระเป๋า
ข้อที่สอง
ข้อที่สองปลอดภัย ข้อที่สาม ไม่เป็นโรค ปุ๋ยเราเริ่มจากดินก่อน ปุ๋ยทุกตัวเราต้องเริ่มที่ดินก่อน ก็เหมือนเรารู้จักต้นไม้ว่าเขาชอบอะไร เราก็เริ่มให้เขา ถามว่ากระบวนการที่หนึ่งคือเราป้องกันเชื้อราในดินไดโตโครามา ปุ๋ยไดโตโครามา ถามว่าไดโตโครามาปราบเชื้อราให้เรา เมื่อต้นไม้เราไม่มีเชื้อราเนี่ย เราก็ไปเริ่มกระบวนการที่สองก็คือกระบวนการ เร่งดอก สำหรับผลไม้ถ้าเป็นพืชอื่นเราก็ใช้ในกระบวนการบำรุงสมบูรณ์ความสมบูรณ์ในพืช กระบวนการที่สองคือการเร่งดอกเร่งดอกนี่เราจะได้เชื้อไซ ไคโตโคนินเพื่อเป็นการเร่งการแตกตาค้าง กระบวนการที่สอง เมื่อเราได้ดอกมาแล้ว จากทำการปลอดสารเคมีที่เราไม่ต้องใช้เลยเราไม่ต้องซื้อสบายกระเป๋าที่หนึ่งแล้ว ทีนี้พอได้ดอกปุ๊บเราจะต้องเพิ่มความแข็งแรงให้กับผนังเซลล์ของพืชเราทุกชนิดไม่ว่าอะไร เราก็มาเริ่มที่แคลเซียม แคลเซียมนี่ลุงใช้ น้ำนมหมัก หนึ่งเพิ่มความหวานสองเพิ่มผนังเซลล์ให้ลุงแข็งแรง ไอ้ตรงนี้ลุงว่า เราทำเองก็ได้กันทุกคนแต่ถามว่าทำไมเราไม่วิวัฒนาการที่เราจะไปใช้กันเอง เราไปพึ่งสารเคมีทำไม ใช่ไหมเพราะว่าสารเคมีหนึ่งเราต้องเสียตังค์ในกระเป๋า สอง เราไม่ปลอดภัยลูกอายุจะได้อยู่สัก60-70 ปีเราแค่30-40-50 ปีเราก็ตายกันหมดแล้ว ถามว่าเราคุ้มไหมสำหรับการทำเกษตรแบบนั้น ลุงก็เลยเลิกที่จะไปทำเกษตรแบบนั้น เกษตรแบบใช้ทุนนิยมลุงไม่เอาแล้วลุงขอพึ่งตนเองดีกว่า จะรอดหรือไม่รอดเรามาพิสูจน์กัน ก็เท่านั้นแหละ
ที่ลุงเชิดได้บอกไว้คือ ประหยัดงบในกระเป๋า เพราะว่าเรามีความสามารถที่จะทำเองได้ เช่น ฮอร์โมนไตรโคโดมา พวกแคลเซียม พวกนี้เราก็หาวัตถุดิบที่ในฟาร์ม ซึ่งฟาร์มของเราก็เป็นระบบ zero waste อยู่แล้ว ก็เลยเอาพวกวัสดุที่เหลือใช้นะมาทำเป็นปุ๋ยได้หมดเลย เช่นปุ๋ยหมักไม้พริกกองแคลเซียมแบบนี้ไตรโคโดมาอย่างนี้ เราก็ไปหาของมาทำเป็นสารตั้งต้นเองได้ โดยเราไม่ต้องไปพึ่งบริษัทยักษ์ใหญ่ เราก็พึ่งตัวเอง แล้วก็ทำกินเอง แล้วก็แจกจ่ายสู่ข้างนอก เป็นอาหารปลอดภัย บริโภคได้อย่างปลอดภัย เลยตัดสินใจที่จะทำ ผลไม้อินทรีย์
เฮ้ยหนูเห็นคนที่ใช้สารเคมีอะค่ะ สุขภาพร่างกายเขาแย่มากเลยนะคะ
โอ้ของเราไม่ใช่สารเคมีจะได้เพิ่มประสิทธิภาพในการบริโภคอาหารที่มันเป็นประโยชน์ไม่ได้บริโภคอาหารขยะไงเราไม่กินมาม่าเราก็กินทุเรียนเงาะมังคุดละมุดลำไยของเรานี่แหละ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีมะยงชิดพวกนี้ก็ปลอดสารเคมีเราก็ไม่นำตัวเล็กๆแบบนี้ถ้าไม่นำสารเคมีเข้าร่างกายนะทุกคนก็จะหน้าตาบ้องแววแบบนี้สวยๆงามๆแบบนี้เลย
สวยเหมือนลูกเลย
สวยเหมือนลูกเลยเราจะไม่บริโภคอาหารขยะกันนะคะ เราจะบริโภคแต่ผลไม้ที่ไม่มีสารเคมีนะคะ
ขอขอบคุณคุณยายนะคะ ที่ให้คำแนะนำดีๆ เกี่ยวกับ เกษตรอินทรีย์นะคะ ขอบคุณที่ให้ความรู้หนูมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าหนูๆก็ต้องไปปฏิบัติอย่างที่ยายบอกไปนะคะอย่างที่ลุงเชิดบอกนะคะคือบริโภคผลไม้ที่ ปลอดสารเคมี
เราไปลุยสวนเกษตรอินทรีย์ของกิ๊พมีฟาร์มกันดีกว่าครับ
ไอ้นี่คือบ่อพักน้ำนะครับใช่ไหมครับ
ค่ะเป็นประมาณว่ารางขนมครก
อ๋อ
แล้วก็มีคลองไส้ไก่นั่นแหละเป็นรอบๆค่ะตรงนู้นมันเป็นคลองค่ะ
อ๋อ คล้ายๆแก้มลิงอย่างนี้ฮะ ครับ
และตรงนี้มันเป็นคลองไส้ไก่และบนนั้นจะเป็นร่องผักสลัดนะที่เป็นที่ว่างๆนั่นนะพอถึงฤดูที่ว่าไม่ใช่ฤดูนี้เราก็จะปลูกผักสลัดตรงร่องน้ำ
ครับ
ไม่ได้ปลูกผักสลัดบนโรงบนอะไรนะเพราะเราปลูกดิน สลัดจะปลูกดิน
อันนี้คือดอกทุเรียนนะฮะ
นี่คือดอกทุเรียนค่ะ
โอ้
เนี่ยดอกเนี่ยใช้สารไตโทโคนินของลุงเชิดนี่แหละ
มันดกมากเลยนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวไปดูดอกบานนะกำลังจะติดลูกแล้วเนี่ย เป็นดอกบาน อันนี้เราก็ต้องเปิดน้ำเอาไว้เปิดน้ำเพื่อเลี้ยงความ
อ๋อชุ่มชื่น
ชุ่มชื่นแล้วอากาศช่วงนี้อากาศมันร้อนก็เลยต้องเอาน้ำไว้ช่วยแต่ตอนนี้เด็กเดินมาเด็กเปียกก็เลยปิดไว้ก่อนและทีนี้ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูซีซั่นที่สำคัญที่สุดก็คือช่วงที่มันติดลูกหรือว่ามันจะหลุดลูก
ครับ อ๋อ เด็กๆระวังนะลูก
แล้วทีนี้นี่ถ้าน้ำไม่ถึงจะแห้งแบบนี้ก็จะมีลูกหลุด
อ๋อมันจะร่วงใช่ไหมครับ
จะร่วงเห็นไหมร่วงนั่นนะร่วงแล้วถ้าสมมติว่าน้ำถึงแต่ตรงนี้มันเป็นหมอนทองนะ
โอ้
แล้วก็ต้นนู้นมันเป็นก้านยาวนะ ทุเรียนมีประมาณ 4-5 พันที่ตรงเนี้ยแล้วตรงนี้เป็นพวงมณีนะพวงมณีของเรารสชาติดีมาก เป็นที่ต้องการของตลาดมาก
ต้นนั้นมันเยอะผมไปที่ต้นนั้นดีกว่านะครับ
ใช่แล้วตรงนี้เป็นพวงมณีพวงมณีมีอยู่ 4-5 ต้น
โอ้โหต้นใหญ่ขนาดนี้นะครับนี่มันพันธุ์อะไรครับเนี่ย
พวงมณีสิคะ พวงมณีค่ะ
ไอ้พวงมณีเนี่ยที่ตลาดต้องการมากๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพวงมณีเนี่ยมันเป็นเหมือนกับทุเรียนบ้านแต่ด้วยมันอยู่ในสภาพอากาศที่เหมาะสมตรงนี้นะมันมีน้ำและอากาศก็ไม่ร้อนจนเกินไปทำให้ผลิตผลของมันที่ออกมาเนี่ยคุณภาพเยี่ยม เป็นทุเรียนมีกึ่งทุเรียนบ้านกึ่งทุเรียนพันธุ์ คล้ายๆกับหลงลับเลหรือลับเลประมาณนั้นแต่มันก็อยู่ในที่ที่ อากาศเย็นแล้วก็น้ำถึงมีน้ำอยู่นั่นนะน้ำในคลองนี่เป็นคลองล้อมรอบเลยนะตรงเนี้ยแล้วทีนี้
ครับ
ที่เราให้ดูเมื่อกี้ก็คือเนี่ยที่ว่ามันทำให้ดอกดก ทำให้ดอกดกแล้วก็ติดผลผลิตดี สารไตรโคนินของลุงเชิด เราก็ใช้สารตัวนั้น
นอกจากดินดีน้ำดี แล้วต้องใช้อะไรอีกคะ
ใจ ต้องรักษาต้องใช้ใจ
ดู
ใจต้องดูเรื่องอากาศเราต้องดูความเข้าใจของต้นทุเรียนด้วย
อะไรแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นหางแย้และอีกสักระยะหนึ่ง มันก็จะติดลูกเลยค่ะมันติดลูกแล้วเนี่ยอีกระยะหนึ่งเราก็ต้องเอาที่แบบนี้ออกแล้วก็ไว้ที่มันพอประมาณ3
นี่เหรอครับ
ลูก2 ลูก5 ลูกก็ว่ากันไปแต่พวงมณีเนี่ยมันจะเป็นลูกเป็นพวง พวงละประมาณ5 ลูก4 ลูก5 ลูก10 ลูกก็ถึง แต่ถ้าว่าเราไว้ลูกเยอะมันจะเป็นพวงมณีลูกเล็กแต่ถ้าเราตัดแต่งให้เป็นพวงมณีที่ขนาดพอกินสักโลครึ่งถึง2 กิโลเนี่ยเราก็ต้องตัดแต่งมัน
นี่ผมชายมังสิงกิ๊กดูสงครามเพลงทีวีช่อง7 นะครับ
ไอ้ยา
ไม่เห็นแล้ว
ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับช่องวิชัยเพชรมุกดานครับ100 กว่าคลิปนะครับคือผมแต่งชุดลิเกท่านคงแปลกผมเป็นหลานหอมหวนนะครับลิเกครับ ของเมืองไทยนะคนนี้นะดังที่สุด เดี๋ยวร้องเพลงเมียพี่มีชู้ที่ประกวดชนะเลิศในการกิ๊กดูสงครามเพลงนะครับ
อ่ะขอเพลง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 
โอ้ยเพราะจังเลยพี่ร้องเพราะมากเลยอ่ะ
ยังไม่ร้อง
ผมไม่ร้องหรอกผม
ร้องร้อง
ขอสักกระเบือหน่อยดิ
ผมปลาหวยด้วย
ไอ้หยอกหยอกนะครับ
ไม่มีสักกระเบืออย่าเอาไปเลย
ไม่
อ๋อสบู่นมแพะ
ฮัลโหล test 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 ฮัลโหลฮัลโหล
เสียงดีค่ะเสียงดีเสียงดีมากเลย
ฮัลโหล test ตอนนี้ผมโสดนะครับ เกี่ยวกันไหมเนี่ยไม่เกี่ยวนะ
เอาเสียงเอาเสียงเอาเสียง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เมียพี่มีชู้
น่าสงสารเรา
ชาวบ้านรู้หรือเปล่า
รู้ตั้งนานแล้ว
ไม่เคยรู้ข่าวแพร่งพราว ผู้หญิงผู้ยังนี่ช่างกระไร ชอบเปลี่ยนสไตล์ ไหวไฟสิ้นดี
ยุคไหนแล้วยุคไหนแล้ว
เมียพี่มีชู้ คนรู้กันเสร็จ
เราก็เอาเราก็เอา
อยู่กันตั้ง8-9
ดนตรี
ปี ลูกสองคนหน้ามนอย่างนี้
เอามือหน่อย
แต่ยอดยายีแค่ผู้ดีตีนแดง ศีลธรรมศักดิ์ศรีทั้งชายเชือนชอบเรียนแบบเหมือนดาราฝรั่งหูฟังไม่รู้ดูตาถั่วไม่ยอมรักผัวหัวใจช่างแข็ง
ดูทาง โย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 
ผัวเดียวไม่รักไม่เป็นไรผัวดีชะไหนไม่เป็นแหล่งคืนทำปากแข็งแต่ใจอ่อนเปลี่ยนแปลงที่นอนรักอยู่ เมียพี่มีชู้
เมียพี่มีชู้
รู้แล้วรู้แล้ว
คนรู้กันทั่ว แต่ตาพี่ถั่วเหลือทน
โม่ดิ
รักละลายเมื่อปลายหน้าฝน ต้องหนาวก็ทน ยอมทนหายห่วง
ไปเถอะ
โอเค
โอ้โห
สุดยอดสุดยอดลูกคออะไรยัง
เหมือนจริงๆเลยเพราะเราจะเชิญ
ก็ได้โอเค
เสียงยังแบบ
ชายเมืองสิงห์มาเรื่อยเมื่อก่อน
ขอบคุณมากค่ะที่นันทนาการและพวกเราได้สนุก
เสียงแบบว่าสุดยอดเลย
ไอ้นี้
กัน
เออสุดยอดสุดยอด
ไอ้เมื่อกี้เขาพี่เสียงดีเลยว่าเขาฟังเพราะ
ค่ะ
บอสสุดยอดสุดยอดเสียง
เขาฟังเพราะเขาชอบไง
ไม่เหมือนเลยเพราะว่านี่จะสัมผัสกับชายเมืองสิงห์อยู่สิงห์บุรี
โอ้
แกจะสับปะรดหน้าออกประจำ
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ เป็นผอ
อ่ะ
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอทุ่งตะโกซึ่ง
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ก็ท่านอยากจะ
เรื่องการเรียนรู้ทุ่งตะโก
ท่านจะ มีนโยบายว่าจะทำทุกตำบลให้มีแหล่งเรียนรู้ตำบลละหนึ่งอย่างถึงว่าเราให้พามาดูกิ๊ฟมีฟาร์มเนี่ยเราต้องการจะอยากรู้ว่าทำไมกิ๊ฟมีฟาร์มถึง บริหารจัดการยังไงเพราะว่าน้อยนะที่จะดำรงอยู่ในศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงอะไรผมก็
ไม่มีคนมา
มันบริหารจัดการยังไงถึงยั่งยืนและมันอยู่ได้ เราก็จะกลับไป ทำบ้าง
ข้อที่หนึ่ง
นะครับ
บุคลากรต้องมีจิตอาสา
อ่า
นี่คือบุคลากรที่เราต้องคัดเลือกคือต้องมีจิตอาสา
ครับ
number one มาก่อน
อืม
สอง เขาเรียกอะไรก็เรียกรายได้ ผลประโยชน์
อืม
เราก็ต้องมีเพราะทุกคนมาต้องกินต้องใช้ เราก็ที่มันลอยอยู่ในอากาศอ่ะเราก็ต้องคิดมาเลยว่าเราจะเอาที่มันลอยอยู่ในอากาศมาได้ยังไง เพื่อจะมาพนุบำรุง ศูนย์ของเรา ใช่ไหมและเมื่อเราได้มาแล้วเราก็คิดอีกทีว่าเงินที่มันมาในอากาศมันเป็นกองอยู่แล้ว เราจะขยายแยกแจกจ่ายไปยังไง เราต้องมีเทคนิคตรงนี้ให้ได้ด้วย อย่างเช่น ของน้องกิ๊ฟพอทัศนศึกษาเด็กมาดูงานโรงเรียนรัฐ งบประมาณน้อยไม่เป็นไร ของที่ต้องซื้อคือขายของที่มีคือแจก
อืม
กิ๊ฟมีฟาร์มก็จะกิน1โคน10 บาทกินฟรีหมดทุกโรงเรียน
อืม
นั่นคือไอศครีมแต่ถ้าอยากกลับบ้านอยากจะได้ของไปอีกเงาะช่อ
อ๋อ
เงาะ กิโลจะเอาเป็นช่อหรือจะรอตั้งตะขะตั้งกิโลก็ได้ ทุเรียนแต่ถ้ามาที่กิ๊ฟมีฟาร์มทุเรียนตั้งปื๊ดใส่ถาดกินไปเลยอิ่มหนึ่ง
อืม
อิ่มหนึ่งเป็นอิ่มฟรีๆใครมาก็คิดว่าเจ้าของบ้านใจดีแต่ไม่ใช่ต้องใจดีเพราะว่าทุเรียนของเราเป็นทุเรียนอินทรีย์ ทีนี้ถ้าเราเป็นทุเรียนหนอนเจาะอยู่นิดนึงเก็บไว้นะ5 ลูก6 ลูกวันนี้20
อ่า
ลูกมาประมาณ30 คน แกะตั้งไปเลยไอ้ที่ไม่ดีเราก็เอาไปทำอย่างอื่นซะไอ้ที่ดีเราก็กินกันไป แต่ถามว่าที่กินอ่ะที่ไม่ดีอ่ะมันก็คือของที่ดีเหมือนกันที่หนอนเจาะก็เป็นของที่ดีเหมือนกันเราก็สามารถเอาไปให้สัตว์เรากินได้ไอ้ที่ดีเนี่ยก็คนกินได้คือคัดเกรดคนกิน
อ่าอืม อืม
คันคนกินไม่ได้เลยก็ให้สัตว์กิน คน VIP ขนาดมาที่ฟาร์ม พื้นเพไม่เป็นไรแต่ถ้าให้รัฐมนตรีให้นายอำเภอที่ดีก็มีเว้ยที่หนอนไม่เจาะก็มีแต่เราใช้แบบอินทรีย์ทั้งหมดผลไม้ทุกชนิดใช้อินทรีย์หมดแล้วก็หัวหน้าเขตเจ้าหน้าที่เขตคนนี้ไม่ใช่หัวหน้าเขตเจ้าหน้าที่เขตเมื่อก่อนเป็นครูกศนเหมือนกับน้องกิ๊ฟแต่เขาย้ายไปเป็นเจ้าหน้าที่เขตเจ้าหน้าที่เขตเนี่ยเป็นตัวแปรของการขายได้อย่างดีเลยเพราะว่า
อืม เออ เอออ๋อ รู้จักโรงเรียน
ตั้งแต่มาทัศนศึกษาก็เป็นฝีมือของเจ้าหน้าที่เขตโรงเรียนมาก็แจกใบปลิวไปแจกใบปลิวไปบอกว่าเนี่ยมันอยู่ในองค์การของเราที่เป็นแบบนี้
อืม เอ่อ การตลาดการตลาด
องค์การของเราที่เป็นแบบนี้คือเราช่วยกันไงเรา
เนี่ยการตลาด
นกไม่มีขนคนไม่มีฝูงบินสูงไม่ได้ขอบอก
อืม
แล้วเราต้องมีพรรคพวกกันอย่างเช่นถ้าได้มาวันนี้ผอ.ได้มาฟังเราคุยวันนี้ ไม่ใช่ว่าผอ.จบปริญญาตรีปริญญาโท2 ใบ 3 ใบแล้วจะมาซึมซับความรู้ได้กับ เท่ากับเราที่ว่าทำเกษตรขุดดินก็น่าจะไม่เป็นจะไม่ถอนหญ้าก็ถอนได้ทีละนิดตัดหญ้าก็น่าจะชักเครื่องไม่ติดเนาะผบนะ ทีนี้ทุกอย่าง
แต่ถ้ากินทุเรียนได้นะ
ถ้ากินทุเรียนได้แต่เก็บไม่เป็นอีก
พรุ่งนี้หมอนัดอยู่นะพอครับ
เก็บไม่เป็นอีกเรื่องคัดทุเรียนที่อยากจะกินท่านอยากจะกินอ่อนนอกไอ้แข็งนอกนุ่มในนะคะ
หมอนัดอยู่นะ เออ
มาที่นี่จัดได้ แต่ถ้าซื้อไปที่บ้านไม่รับผิดชอบเพราะว่ามันถูกทีละวางระวางวางสุดท้ายก็จะเละวางที่หนึ่งก็แค่
เออ อืม
แข็งนอกกรอบในวางที่สองก็ชักจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่วางสุดท้ายก็จะเละเต็มเป๊ะอันนี้ถ้ามาตู้ไม่เคลมนะ แต่ถ้ามากินที่สวนรับเคลมกินนอกนุ่มในก็
เออ
กรอบนอกนุ่มในก็กินไปเลย
ถ้าไม่นุ่มไม่ก็เกมได้
ไอ้ทุเรียนเละเหมือนที่พวกไก่จีนไต้หวันกินก็เอาไปเลยอันนี้ได้
อ๋อที่อยู่เปนะ มันอยู่ขายเนี่ย
นี่ศูนย์การเรียนรู้นะครับ
กาแฟ
มอบกาแฟให้กับทางรายการนะครับ Coffee Farm นะครับ สูตรเข้มพิเศษเลยนะครับ เป็นกาแฟชุมพรนะครับ
อันนี้ด้วยค่ะ
และนี่ด้วยครับครูเอฟ
อันนี้ด้วยค่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
กาแฟคั่วค่ะ
โอ้กาแฟคั่วนะครับ สูตรแรก สูตรแท้ กาแฟเขาทะลุจังหวัดชุมพรครับ ขอบคุณมากคร
เยี่ยมัค่ะ
บ และพาลุยพารวยวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอทุ่งตะโกด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนคร
ครัับ
บ และที่พลาดไม่ได้ก็คือกิ๊ฟมีฟาร์มนี่คุณแม
พูดสดเลยครับ อ่า
่
เย้
อย่าลืมกด like and share แล้วก็ติดตามทางรายการด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรา ลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ